นะครับก็ไม่เป็นไรฮะเรายืนอย่างนี้อาจจะร้อนบ้างนะครับเรานิดเราหน่อยไม่เป็นไรฮะถือว่าเรา ของ องค์การบริหารส่วนตำบลตลิ่งชันครับผ่านขบวนไปค่อยๆเดินนะครับเดี๋ยวบรรดาช่างภาพก็จะได้บันทึกภาพนะครับมีทั้งสื่อมวลชนทุกแขนงเลยทีเดียวทีวีเคเบิลทีวีหนังสือพิมพ์วิทยุถ่ายทอดสดด้วยวันนี้นะครับ
ค่ะมีการ on air โดยทีมงานของ
การบริหารส่วนตำบลโอ้โห ตลิ่งชันแล้วก็ชุดนะครับจะเป็นเสื้อมีฟ้าขาวแล้วก็มีเขียวใบไม้สลับด้วยสวยงามนะครับ
ก็เป็นสัญลักษณ์นะคะเป็นเอกลักษณ์หนึ่งที่เหมือนกันหมดเลยค่ะ
ต่อไปฮะต่อไปครับ ช่วยถ่ายข้าวต้มลูกโยนออกจากบาตรคณะสงฆ์นะครับฉะนั้นกรรมการวัดพระพุทธฉายครับช่วยประสานงานทางด้านหลังพิธีกรนิดหนึ่งนะครับสำหรับถุงที่จะรองรับ
ก็เรียกว่าแจ้งมา59ทีดิฉันว่าเกินนะคะเนี่ย
ครับผมเกินแน่นอนเพราะว่าอยู่นะครับที่คุณหนูน้อยรำกันมา
จากอำเภอหนองแคค่ะ
รำมาจากนู่นเลยครับโรงเรียนวัดพระพุทธฉายเลยระยะทางก็ประมาณกิโลเศษๆอะนะฮะไม่ได้เหน็ดไม่ได้เหนื่อยเลยเนี่ยตัวน้อยเนี่ยโอ้โห
ที่ไหนคะ เนี่ยนะ เนี่ยนะ โอ้ในขณะนี้รำให้เต็มที่ให้สวยเลยนะคะ
น่ารักจริงๆน่ารักจริงๆครับ เห็นไหมครับว่าวันนี้มีทั้งแตรมีทั้งกลองยาวมีพิณแคนมาด้วยนะครับก็เป็นอีกขบวนหนึ่ง แล้วก็รอร่วมในพิธีเปิดงาน
ต้องโชว์ที่ เป็นประธานด้วย
ช่วงเช้าแล้วนะครับ ครับ ในระหว่างที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโปรดพุทธมารดาบนชั้นสวรรค์ดาวดึงส์นั้นพระพุทธองค์ได้แสดงธรรมพระเจ็ดคัมภีร์นะครับเพื่อโปรดพุทธมารดานี่ก็เป็น ประวัติที่ ได้มีการเรียบเรียงมาแล้วก็มีการเล่าสืบต่อกันมานะครับ ในขณะนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งเป็นการแสดงจำลองนะครับของวัดพระพุทธฉายในงานตักบาตรข้าวต้มลูกโยนเทโวโรหณะก็กำลังเสด็จลงมาจากชั้นสวรรค์ดาวดึงส์โดยมีเหล่าเทพยดานางฟ้าส่งเสด็จครับ และในขณะนี้ท่านผู้ว่าการจังหวัดสระบุรีท่านถาวรพรหมมีชัยพร้อมด้วยอาทิตย์เลยทีเดียวนะครับถึงอย่างไรก็แล้วแต่นะครับก็อยากจะฝากท่านผู้มีเกียรติว่าเมื่อกลับไปแล้วก็ช่วยประชาสัมพันธ์กันต่อๆกันด้วยว่าวันแรม1ค่ำเดือน 11 ทุกปีเรามีนัดกันมีการทำบุญณลานวัดลานธรรมลานบุญวัดพระพุทธฉายแห่งนี้นะครับในวันแรม1ค่ำเดือน 11 ครับ
ค่ะในวันนี้เราจะเห็นภาพทั้งหัวหน้
ครับผม
นะคะเรียกว่า
ก็จะเรียนให้ท่านผู้มีเกียรติพุทธศาสนิกชนทราบว่าในวันนี้เนี่ยถือเป็นวันเปิดโลกเป็นวันที่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากสวรรค์ดาวดึงส์นะครับเปิดโลกก็คือให้เทวโลกให้สัตว์โลกแล้วก็ มนุษย์โลกเทวโลกแล้วก็สัตว์นรกนะครับได้เห็นกันหมดนะครับเห็นกันหมดในช่วงที่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากสวรรค์ดาวดึงส์ฉะนั้นในวันนี้เรียกว่าวันเปิดโลกครับ
เห็นกันหมด ค่ะ ค่ะเรียกว่ามนุษย์ที่ก็ได้เห็นหลาย
ถือว่าทุกท่านได้มาร่วมทำบุญได้มาสร้างกุศลผลบุญก็เรียกว่าสร้างความดีนะครับเพื่อที่จะเป็นเนื้อนาบุญติดตัวไปนะครับทั้งในชาตินี้และก็ชาติหน้าหลังจากที่เสียชีวิตไปนะครับก็เป็นการสะสมเนื้อนาบุญครับ
ค่ะทีนี้ก็จะให้เห็นตั้งแต่เด็กๆตัวความดี
ครับผม
ก็ความดีก็จะเกิดกับเราตั้งแต่ในภพนี้
สวนกุหลาบวิทยาลัยสระบุรีนะครับท่านก็ได้ควบคุมทีมของท่านมาแสดงได้กระทงนะครับส่วนการแสดงเราเทพยดานางฟ้าก็ขอบคุณท่านผู้อำนวยการอำนาจ ขึ้นประดิษฐานบนราชรถก่อนนะครับท่านผู้มีเกียรติพุทธศาสนิกชน